น่ารักมากเลยค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยกัน
สนุกค่ะ สนุกมากค่ะ
อันนี้เอากิมจิมาให้อาจารย์ค่ะ
ตุ๊กตาทองต้องมาแล้วออสการ์ต้องเข้า <laughs> คือทิชชู่หมดไป2ม้วน
เป็นพี่เอานี้ออกกัน
วันนี้นะครับทุกคนเรามาถ่ายคลิปการให้คำปรึกษากัน กับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณกี่คนนะ 3-4 คนมาถ่ายการให้คำปรึกษากัน เอาไว้ทำคลิปเพื่อการศึกษานั่นเองเนาะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
ว่าสวยๆด้วยว่าสวยๆ
สวัสดีค่ะ อันนี้เอากิมจิมาให้อาจารย์ค่ะ กิมจินึ่ง
ดูชุดก่อน
ตรงนี้มันดูยังไงไม่รู้
เหมือน feel เพื่อนเจ้าสาว
จริงเหรอ
นี่ทุกคนเราถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ นี่มหาวิทยาลัยของเรา
ทำผมทรงใหม่มาแล้ว
นี่เพื่อนมาแล้ว ต้องทำ vlog ใช่คอนเทนต์ ตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรารอทำอะไร
จังหวัดเหรอ
ใช่ค่ะแล้วน้องยะยงยะยาแล้วน้องยะยงระยองน้องระยะ
นี่ไง makeup no makeup ก็เหมือน
makeup no makeup
เหมือนกระเช้าสีดา
งดงาม
ไหม ให้เข้มขึ้นนิดนึง
โอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยหล่อ
มันเข้มไปไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอานี้ออกกัน
อุ้ยเจ็บเจ๊ดึงหนังตา เจ๊ดึงหนังตา
เราออกได้ไหม มันติดนิดนึง เข้มยัง
โอเคได้แล้วให้มันเข้มเข้ม
สามบท ช่วงแขกรับเชิญและดาราของช่องสามบท
เอาแค่ถามก่อนเนาะแบบถาม แค่ถามเลยว่าก็จำไม่ได้
ใช่มันเยอะแล้วดูแบบนักสังคมแบบโหเยอะมาก
ครับวันนี้อาจารย์รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้
อ๋อค่ะวันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปกันเนาะเรื่องของการให้คำปรึกษาซึ่งเราก็เรียนกันในชั้นเรียนอยู่นะคะแต่วันนี้เราก้าวเข้ามาอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเรามา เขาเรียกว่าอะไรดีอัดทำคลิปเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องของการให้คำปรึกษาเนี่ยไปสู่ คนที่เขาต้องการเรียนรู้ในเรื่องของการให้คำปรึกษามากขึ้นนะเนาะแล้วก็จะเห็นความตั้งใจของนักศึกษา น่ารักมากเลยค่ะนะคะเราพร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยกัน ในขณะที่เราฝึกเราอัดคลิปกันไปเนี่ยเราก็มีการ กลับมาทบทวนด้วยกันว่าในแต่ละขั้นตอนของการให้คำปรึกษาเนี่ยมันคืออะไรแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนทุกฝ่ายนะคะในการที่เราจะไปต่อยอดนะคะเรียนรู้เรื่องของการให้คำปรึกษาต่อแม้แต่ตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็ได้เรียนรู้จากนักศึกษาค่ะต้องขอบคุณนักศึกษามากๆเลยนะคะที่เรามามีส่วนร่วมด้วยกันในวันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าในโอกาสต่อๆไปอาจารย์คงได้ความมีน้ำใจความน่ารักของนักศึกษาแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีพี่ไลออน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ทดลองเป็นนักสังคมสงเคราะห์ให้คำปรึกษาวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นการให้คำปรึกษากับเคสแล้วเป็นการมีการอัดวิดีโอด้วยก็เลยคิดว่า เหมือนกันอยู่ในสถานที่จริงมากกว่า เป็นเหมือนกับ ทำจริงเลย เพราะว่าเราจะต้องเอาคลิปเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่นค่ะ ซึ่งเราอ่ะมันยากตรงที่เราต้องคิดคำตอบให้กับเคส แล้วก็ คิดว่าเราจะพูดอะไรกับเคสดีค่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าโล่งแล้วเพราะว่าเอาจริงๆมันเหมือนกับว่าเราพูดคุยกับเขาแล้วหาวิธีทำให้เขาสบายใจขึ้นมากกว่าค่ะ ใช่
ครับก็หลังจากที่ได้เป็นนักสังคมสงเคราะห์ใช่ไหมแล้วก็ให้คำปรึกษารู้สึกว่าตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิต หลังจากนี้ก็คงจะดีขึ้นในการให้คำปรึกษานะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตเหมือนกันครับ
เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
เล่นเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กดื้อต้องโลนเลยนะ วันนี้เป็นไงคะเป็นเคส
ก็สนุกค่ะ สนุกมากค่ะ นี่ ลุคในการแต่งหน้าโดย คุณสี่ค่ะ แล้วก็ทำผมก็คือพี่ไลออนนั่นเองนะคะ ติดต่องานได้นะคะสองคนฝีมือดีมากค่ะ
ลีวันนี้เป็นเคสรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังแบบ
ร้องไห้ไป3 รอบ
ใช่ค่ะ นักแสดงดี
ใช่ เอาไปเลย
ใช่ค่ะ ตุ๊กตาทอง
จ้า
ต้องมาแล้วออสการ์ต้องเข้า
นะ
<laughs> ก็คือทิชชู่หมดไป2ม้วน เช็ดมือเหงื่อแตก ไม่ใช่เช็ดน้ำตา
ก็เป็นอะไรที่มันสนุกนะด้วยความที่แบบว่าแต่งหน้าหรือว่า ต่างๆนานาที่แบบว่าปรับลุคให้มันแบบเอ้ยมันดูขึ้นกล้องมากขึ้น อาจจะแบบไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นแต่แบบว่ามันก็น่าจะโอเค น้องได้ยินนะ ใช่ ได้ยินนะ
ไปไหนกันจ๊ะ
Today I will
going to eat
lunch
lunch with my friend.
Yes. ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย EP หน้า
โอเค
บายจ้า